เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากความเรียกร้องนะครับที่คุณผู้ชมขอเข้ามานะจนกูต้องไปทำการหาตัวมารีให้พวกมึงดูเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ครับวันนี้เราจะมาทำการลง skill นะครับของสายหมัด POW ซึ่งตัวนี้นะครับไปทำการทำภารกิจนะครับ มาบ้างแล้วดีกว่าแต่ยังไม่หมดนะ <laughs> เนาะภารกิจนะครับมาบ้างนะครับซึ่งแต้มอาจจะยังไม่หมดนะเนี่ยยังมี quest ที่หลงเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน้าว่าตัวเนี้ยแต้ม status กับแต้ม skill จะมีเท่าไหร่นะก่อนรีโอเคครับ ตอนนี้ โอ๊ยเดี๋ยวปิดก่อน ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ status อยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการรีเลยแล้วกันตัวนี้ เดี๋ยวใส่เป็นชุดกงเด็กไปนะครับ แป๊บนึงขออนุญาตเก็บของก่อนลกโอเคครับพร้อมสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับการรีสายหมัด POW นะครับคือเราต้องไปหาของพวกนี้มานะครับในการรีถ้ามีแบบนี้ถ้าใครไม่มีติดต่อใต้คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีให้เช่าอยู่ครับมีราคาพิเศษให้เช่าอยู่นะหรือว่าเจอลุงก็ซิปตัวลุงทักมาเช่าได้นะครับ นี่ครับอันแรกเลยครับก็จะเป็นหมัดโกงสปินนะครับที่ค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วมีราคานะสำหรับใครที่ drop มาได้ก็เก็บไว้ดีๆนะครับมันอยู่ละประมาณ 2-3M เลยสำหรับหมัดนี้หมัดโกงสปิน ค่าสปิน198นะครับ แล้วก็ เป็นพวกหมัดโกงเด็กครับเป็น item คล้ายๆกันเลยนะครับก็โกงเด็กเหมือนกันอันนี้โกงเด็กแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งเป็นโกงพาว นี่ครับผมมีทั้งหมด3อันเลยผมสะสมไว้นะครับตอนนี้ แล้วก็จะเป็นพวกแหวนครับแหวนพาว2วงแหวนเด็ก2วงแล้วก็แหวนสปินแล้วก็ชุดสปิน3ชิ้นนะครับ โอเคจากนั้นแล้วก็มีชุดเด็กด้วยนะครับชุดโกงเด็กอันนี้ก็เป็นเด็ก7 7แล้วก็3 3ลุงมีให้หมดครบเซตเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าฝังหมัดแบบถอดได้โดยใช้หมัดฟางนะครับก็คือแพท150เนี่ยหมัดบอสฟางเนี่ยมันจะเป็นหมัดที่ดีที่สุดละ โอเคพร้อมแล้วก็ไปทำการกดรีได้เลยครับผู้ชมครับมาดูแต้ม skill กับแต้ม status นะว่าตัวนี้มีเท่าไหร่คลิกขวาไป ปึ๊บ ตัวนี้นะครับมีแต้ม status นะครับ454นะครับซึ่งถ้าตัวลุงที่รีไป ล่าสุดมันจะมี456มั้งถ้าเกิดทำ quest ครบนะต้องไปไล่ quest ให้ครบนะยังไม่ครบ หายไป2แต้มนะครับแล้วก็แต้ม skill นะครับก็จะมีอยู่ที่236นะครับสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าลุงจะเอา skill อะไรบ้างนะครับมาถึงนะครับเอาสปินก่อนดีกว่าง่ายๆสปินนะครับผู้ชมครับขอเริ่มที่สปินแล้วกันสปินเนี่ยผมก็จะเอาเป็น skill buff 2อันนี้ให้เต็มนะครับเราก็ซื้อ skill ไปครับ ใช้อะไรก็ซื้อไป ตังมีอยู่8ล้านโอ้โหรวยจัดว่ะตัวนี้ เดี๋ยวขโมยตังกันดีกว่าคุณผู้ชม นี่ครับก็ซื้อ skill ไปครับ อันนี้ขั้น2 up ไป จากนั้นก็ skill นี้ครับ up ขั้น2โอเค งั้นเดี๋ยวขอเป็นโกงสปินก่อนนะเราก็ใส่ของสปินให้หมดครับ แหวนสปินนะครับ แหวน sprint แหวน sprint กง sprint เรียบร้อยโอเค ทำการลง sprint ไปครับลงให้มันเปิด skill นี้ได้ก่อนนะ157นะครับ ลงไปเอ้ยลงให้ใส่หมัดได้เลยดีกว่าคุณผู้ชม198ลบ15นะก็ลงไปครับ เราก็ลงไปนะครับให้ได้183นะครับกดไป จากนั้นนะครับก็ทำการใส่หมัดนะครับแบบฝังนะครับใส่ไปนี่ เรียบร้อยแล้วโอเค เราก็ทำการเรียน skill ไปครับ skill 47นะครับ power up มีขายปะวะมีมั้งซื้อไปเลยครับ แล้วก็ skill 57 57นี้ต้องแลกนะก็ลูกแก้วที่6ครับกดแลกไป57ปึ๊บ แล้วทำการอัพไปครับ อัพขั้นสุดยอดนะครับ skill สีแดงครับเป็น buff damage ก็อันนี้ต้องมีอันนี้ขั้น4ก่อนโอเคอัพไป ขั้น4แล้วก็อัพอันนี้ขั้นสุดยอดเหมือนกันครับ buff เขียว แล้วก็อันนี้ครับ sprint นะครับ เราก็อัพขึ้นไปครับค่อยๆอัพหน้านี้ นี่ครับ ขั้น8แล้วขั้นสุดยอดมัน198นะครับก็กดค่อยๆไป เรียบร้อยครับของ sprint คือเสร็จแล้วมีแค่นี้เองครับ ต่อไปครับเป็นอื่นๆครับก็ทำการซื้อได้เลยจากที่ร้านนะครับก็กดซื้อไปลุงจะไปแบบเร็วๆนะ คลิกขวาไปครับแล้วก็ อัน skill เลือด ไปแล้วก็ buff วิ่ง ซึ่งเรามีลูกแก้วเราก็แลกครับ12 life speed แลกไป การกดอัพไปครับ อันนี้ก็เอาเต็มหมดเลยนะทางนี้ มีแค่นี้แหละครับของสาย อื่นๆ โอเคครับพอเราเสร็จนะครับต่อไปลุงก็จะไปเอาของ dex นะคุณผู้ชม dex เราจะเอาแค่ buff อันนี้นะครับ ซึ่งเราใส่แค่ชุดโกงก็พอแล้วนะครับชุดโกงกับ ชุดโกงให้ครบนะครับแล้วก็แหวน2วงนะ เท่านี้ค่า dex เราก็เกินแล้วล่ะครับเราก็ทำการอัพได้ แต่สำหรับใครที่จะเล่นหมัด dex หรือหมัดอะไรก็ยังมีหมัดนี้ไว้ช่วยโกงอีกนะแต่ลุงไม่ได้เล่นไงเล่นแค่นี้พอครับเอาแค่ buff ติดตัวพอ ก็ซื้อไปครับเป็นแนวทางนะ อันนี้ครับนี่ อันนี้จะเป็น buff บวก damage นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็บวก hit rate ด้วยอัพไปครับเนี่ย มันใช้ค่า dex แค่60เองนะตามหลักแค่ใส่ชุด dex กับใส่แหวนก็พออยู่แล้วไม่ต้องมีหมัดก็ได้นะ โอเค ต่อไปครับ ลุงก็จะมาเรียนของ skill สาย POW ซึ่งอันนี้เป็น signature ของเราแล้วนะครับโอเคแล้วก็เริ่มเรียน skill แรกไปครับ ก่อนจะเรียนก็ใส่ของ POW ก่อนนะใส่ครบก่อน นะครับแล้วเราก็จะทำการใส่หมัดนี้แบบฝังนะครับซึ่งหมัดเนี้ยค่า POW มันอยู่ที่366ถูกไหมครับคุณผู้ชมครับลุงก็จะอัพ ลบไป15นะ366ลบ15เท่ากับว่า351นะครับ แล้วก็บวกอันนี้อีก5ลบไป20 346โอเคเราต้องลงให้ได้ค่าพาว346นะครับเพื่อที่จะใส่หมัดนี้แบบถอดได้ โอเคครับเราก็ลงไป หรือใครจะไปเล่นแบบฝังก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ทำการอัพพาวไปก่อนแล้วก็ฝังหมัดไว้นะครับแต่ว่ามันก็จะ ยังไงถอดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะถ้าพลาดแล้วมันก็จะเปลืองเขียวด้วยนะครับนี่ก็ลองไปเลือกเล่นกันดู โอเคอันนี้อัพไปก่อนครับ300นะเมื่อกี้กูคิดไว้เท่าไหร่วะลืมแล้ว <laughs> แป๊บนึง351โอเค ครับนี่พอเราอัพไปสักพักนึงครับหมัดนี้นะครับเป็นหมัดพาวนะครับหรือว่าจะเป็นหมัดอื่นก็ได้นะครับที่เป็นท่ารุนแรงนะไม่จำเป็นต้องเป็นค่าพาว196นะเพราะว่าเราอัพพาวเยอะอยู่แล้วยังไงมันก็เกินอยู่แล้วครับอันนี้ก็หาหมัดอื่นมาแทนได้ โอเคนี่ครับอัพไป เป้าหมายเราคือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง351โอเคครับกดไปอีกนิดนึง นี่ครับเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการใส่หมัดนี้ได้แล้วเห็นไหมแบบฝังแบบ15แต้มนะฝัง SP นะครับ ก็ฝังได้แล้วนี่เป็นไงโอเค แต่ก่อนจะฝังเดี๋ยวขอฟอกอันนี้ใส่ก่อนนะปึ๊บ เขาเปลี่ยนหมัดใหม่นี่ทับใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับของพาวเราก็ใส่อาวุธได้ที่เรียบร้อยต่อไปมาเรียน skill กันต่อตอนนี้เหลือ status อยู่ที่100นะ ผมก็จะมาทำการเรียน skill ครับ ก็ไล่ไปเลยครับ skill นี้ขั้น4ก็ skill ที่2ครับกดไป ขั้น2ก็ skill 47นะครับเราก็ทำการแลกไปครับลูกแก้วเรามีเยอะนะ ก็แลกไป47อีกลูกนึงไม่มีครับเราทำการซื้อไปลูกนี้ skill ลูกตาแม่นยำนะครับ ต้องอัพนะโอเค แล้วก็ skill Sonic อันดับที่7ครับก็แลกไปไปกันแบบไวๆคุณผู้ชม แล้วก็ skill 77ลูกแก้วที่8 power kick โอเคนี่กดคลิกไป แล้วก็ skill นี้เอา Sonic ขั้น2โอเคครับข้ามมาก่อน อ่ะเราจะมาเน้นทางนี้นะคุณผู้ชมนะเน้นโซนล่างไปนี่นะครับ นี่เลยนะครับเราจะเอา107 117 127ตรงนี้เต็มหมดนะคุณผู้ชมนะ อันนี้เอาขั้น4ครับเดี๋ยวไปอัพนี้เพิ่มก่อนขั้น4โอเค97ครับไล่ไปลูกแก้วที่10อ่ะต่อครับคุณผู้ชมครับเราก็ทำการอัพ skill ไปครับ skill นี้อัพขั้นสุดยอดนะ107ด้วยครับ กดลูกแก้วไปครับ แล้วก็อันนี้ขั้น2โอเค แล้วก็ลูกแก้วที่12ครับ ก็เรียนไปเอาเฮียกดผิดสวยละ ชิบหายละ <laughs> ชิบหายแล้ว ลูกแก้วที่13ครับ แม่งเอ้ยกูจะกดดูซะหน่อยมันกดเดินคลิกไปเลย เรียบร้อย skill 117หาย เดี๋ยวไปหาซื้อก่อนคุณผู้ชม ต้องมาทำการกดหานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้กดแลกผิดไปแม่งเมาส์กระโดด <laughs> เราก็มาพิมพ์ชื่อ skill ไปครับสำหรับใครที่หา skill ไหนหรือว่ากดแลกผิดนะเผื่อมีคนมาขายนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับมันขึ้นโชว์ละกดค้นหาไปไม่รู้จะเจอเปล่าน่าจะมีแหละ ต้องมีใครขายบ้างสิว่า เฮ้ยมีอยู่โอเคราคา10,000โอเคครับไปทำการแลก ไปซื้อก็ได้ รอดตายไปกดแลกผิดครับ นี่ครับโอเคได้ละ10,000โอเคครับเราก็ไปได้ skill มาแล้วนะครับก็กดอัพไปลุงก็จะเอาอันนี้พวกนี้เต็มหมดเลยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่ต้องใช้หลักๆอยู่แล้ว นี่ครับ127ก็อัพเต็มไปเลย นะครับแล้วก็117ครับ ยังไม่ใช้อยู่แล้ว เหยียบครับ แล้วก็ทอร์นาโดครับ ทอร์นาโดตอนนี้เป้าหมายมันอยู่7ตัวนะคุณผู้ชมนะอัพขั้น5มันจะเป็น8ตัว นะครับซึ่งผมมองว่าสำหรับเซิร์ฟนี้นะ มันก็น่าจะต้องอัพเต็มเนาะจัดไปอัพเต็มครับ โอเคแล้วก็เป็น buff power kick ครับอันนี้ก็ต้องเต็มเหมือนกัน แล้วก็เป็น buff ลูกตาครับ เอาละโอเคครับต่อไปก็จะเป็น เหลือแต้มอยู่30นะซึ่งผมก็จะมาเอาเป็น skill นี้นะครับ87แล้วกันนะครับเอาไว้ใช้ตัด ลูกแก้วที่9ครับ เอจิบูทโอเคเอาเต็มเลยนะอันนี้นะ จัดไปครับขั้นยอดเลย แล้วก็87 87เราไม่มีนี่หว่าของเดิมลูกแก้ว9เราไม่มีเนาะ ตอนนี้เหลือแต้มอยู่13นะคุณผู้ชมนะก็มาเลือกลง skill กันดีกว่าจะเอาไหนดี แป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน เราก็จะมี buff นี้นะเป็น buff บวก SP นะครับอันนี้มันใช้แต้มแค่2อะถ้าเกิดมันแต้มเหลือก็แนะนำให้มาเอาไปนะคุณผู้ชม เอาไว้ขั้นเดียวพอครับ เนี่ย ขั้นเดียวพอ มันจะบวกค่า recovery ก็คือเด้งสีเขียวอะ 0.5 นะคุณผู้ชมเอาแค่ขั้นเดียวพอมันใช้แค่2แต้ม แล้วตอนนี้เราเหลืออยู่11แต้มนะครับจะไปเอา skill ไหนเพิ่มดี หรือว่าจะไปเอา skill นี้ดีครับ อันนี้มัน87อะเอาดีไหม หรือว่าจะเอา Dex มาขั้นหนึ่ง เอา Dex มาก็ได้ครับเอาไว้เผื่อตัด โอเคขั้นหนึ่ง ต่อไปผมก็จะไปลง skill พวกนี้แล้วกันเป็น skill ตัดนะคุณผู้ชมเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างที่จะตัดดีด้วย เตะ2ครั้งนะครับ เดี๋ยวดูก่อน skill ครบยังครบไปแหละ น่าจะครบแล้วนะ โอเคเราก็มาลง skill เล่นไปครับเราอยากได้ skill ไหนก็อัพไปสำหรับลุงชอบ skill นี้นะ ขึ้นลงเนี่ย 1-1 ชัวร์มาก ขออัพเต็มเลยครับอันนี้ ที่เหลือนะครับลุงก็จะมาอัด skill นี้ไปครับ Sonic นะกดไป ให้หมดโอเคครับก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test กัน ที่เสาจะเป็นไงกันบ้าง skill มีใช้เยอะไหม ก็เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าจะเอาไปใช้ยังไงทำอะไรกันนะ ก็ลองไปเลือกอัพกันดูได้นะครับเป็นอัพแนวทางให้ดูเฉยๆสำหรับหมัดพาว แล้วตอนนี้ผมเหลือแต้ม status ทั้งหมดนะครับ113นะครับผมก็จะอัพเลือดไปให้หมดเลยนะครับเป็นสายขอใช้คำว่าสายพาวเลือดแล้วกันสำหรับ สายนี้นะ ก็อัดให้หมดเลยครับ มันก็จะได้เลือดมา ครับพี่ ป้อมประตูผี ปั๊บ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้เราก็ใส่ของให้ครบนะครับใส่135ก่อนอันนี้ก็เป็น135ทั้งเซตนะแล้วก็ใส่เป็นพวกแหวนอัตราไปสำหรับหมัด ครับ โอเคก็เลือดจะอยู่ประมาณนี้ครับ1,850นะครับบวกลบนิดหน่อยถ้าอยากได้เลือดก็หาใส่พวกแหวนเลือดนะครับแหวนเลือดแหวนอะไรไปอีกนิดนึง ถ้าจะใส่แหวนเลือดก็จะมีเพื่อ1,900นะ เอาละครับลองบัฟดูนะคุณผู้ชมนะขอเฟซหน่อยครับเอาได้แล้วนี่หว่า ยังไม่มีเคซี่นะ พูดถึงก็ได้เลยจัดไป นี่ครับ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เกือบพันนะครับแต่ถ้าเราใส่แหวนพวกแหวนเด็กอะ ถึงพันไหม995นะครับต้องใส่ประดับ damage นะถึงจะนั่นหรือไม่ก็เอาหมัดไปบวก7นะอันนี้บวก6เองคุณผู้ชม บวก6ก็ยากแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับเซิร์ฟนี้ถ้าบวก7ราคามันจะแพงมากเพราะมันบวกยากจริง ก็ damage ประมาณนี้คุณผู้ชมไปแล้วก็ลองลำดู นะครับถ้าเป็นลุงถ้าเป็นผมเล่นนะก็จะใช้ skill ประมาณนี้แหละ อันนี้แบบ buff ครบนะเวลาไปเล่นกิจกรรมเนี่ยครับ ว่ามันเปลืองเขียวไหมเล่นให้ดูนะนี่ฝังแบบถอดได้นะคุณผู้ชมนะดูนะ นี่ครับเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลืองนะเห็นปะผมไม่ได้ปั๊มเลยเขียวมันเด้งทันอยู่นะ เนี่ยมันก็พอเด้งทันเห็นปะ อ้าวชิบหายได้พาว อ่ะเรามาดูครับว่าจะถ้าเกิดได้พาวเนี่ยมันคิเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ บับ 6,500 คุณผู้ชมสายนี้แต่นี่มันไม่ได้หมัดบวก7ไงถ้าหมัดบวก7น่าจะเกือบ 7,000 เอาละ ปุ๊บ 5,000 ปับปับ ปับปับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พอได้อยู่นะ skill แค่นี้ก็น่าจะเล่นกิจกรรมสนุกแล้วล่ะ อ่ะโอเคครับผู้ชมครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับการอัพ status นะของหมัดสาย POW สำหรับใครที่สนใจหรือว่าติดต่อมาได้นะครับที่ตัวลุงเฮียบนะถ้าเกิดจะยืมของโกงนะครับมันมีให้เช่าอยู่มีของให้เช่าอยู่นะครับ เอาไปเช่าใช้ได้นะสำหรับใครที่อยากรีตัวหมัด โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เอาเลยครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการมองหานะครับร้านกด point นะครับราคาประหยัดนะครับลดสูงสุดนะครับ 10% นะครับสำหรับแบรนด์ ESSO นะครับก็ขอแนะนำนะครับเป็นร้านนามินะครับรับทุกอย่างเลยนะครับทั้งกลาง ID กลางของนะครับราคาคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็คือเป็นการซื้อแพ็คสัตว์เลี้ยงนะครับเซตหมีสุดคุ้มนะครับหรือว่าเซตสัตว์เลี้ยงสุดพิเศษนะครับแล้วก็เซตต่างๆอีกมากมายเลยครับสามารถนะครับติดต่อได้นะครับของคุณนามิช่อง 9 นะครับหรือช่องทางติดต่อนะครับเป็น LINE หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับสำหรับนี้ อย่าลืมคิดจะกด point คิดถึงนามิช่อง 9